แบบฝึกการรองบอลในขณะรุกตำแหน่งที่2แบบฝึกที่ 1 การรองบอลของตำแหน่งที่ 1 จากการรุกในตำแหน่งที่ 2 ผู้ฝึกให้สัญญาณแล้วโยนตบลูกบอลไปยังระหว่างตำแหน่ง 2 กับ 1 ผู้เล่นตำแหน่ง 1 เคลื่อนที่เข้ามายังระหว่างตำแหน่ง 2 กับ 1 รับลูกส่งไปยังตำแหน่งที่ 3 ผู้เล่นตำแหน่งที่ 1 เคลื่อนที่กลับมายังที่เดิมอยู่ในท่าเตรียมพร้อม แบบฝึกที่ 2 การรองบอลของตำแหน่งที่ 6 จากการรุกในตำแหน่งที่ 2 ผู้ฝึกให้สัญญาณแล้วโยนตบลูกบอลไปยังตำแหน่ง 1 ผู้เล่นตำแหน่งที่ 6 เคลื่อนที่เข้ามายังตำแหน่ง 1 รับลูกส่ง ไปยังตำแหน่งที่ 3 ผู้เล่นตำแหน่งที่ 6 เคลื่อนที่กลับมายังที่เดิมอยู่ในท่าเตรียมพร้อม แบบฝึกที่ 3 การรองบอลของตำแหน่งที่ 5 จากการรุกในตำแหน่งที่ 2 ผู้ฝึกให้สัญญาณแล้วโยนตบลูกบอลไปยังตำแหน่ง 6 ผู้เล่นตำแหน่ง 5 เคลื่อนที่เข้ามายังตำแหน่ง 6 รับลูกส่งไปยังตำแหน่งที่ 3 ผู้เล่นตำแหน่งที่ 5 เคลื่อนที่กลับมายังที่เดิมอยู่ในท่าเตรียมพร้อม แบบฝึกที่ 4 การรองบอลของตำแหน่งที่ 4 จากการรุกในตำแหน่งที่ 2 ผู้ฝึกให้สัญญาณแล้วโยนตบลูกบอลไปยังตำแหน่งที่ 5 ผู้เล่นตำแหน่งที่ 4 เคลื่อนที่เข้ามายังตำแหน่งที่ 5 รับลูกส่งไปยังตำแหน่งที่ 3 ผู้เล่นตำแหน่งที่ 4 เคลื่อนที่กลับไปยังที่เดิมอยู่ในท่าเตรียมพร้อม แบบฝึกที่ 5 การรองบอลของตำแหน่งที่ 3 จากการรุกในตำแหน่งที่ 2 ผู้ฝึกให้สัญญาณแล้วโยนตบลูกบอลไปยังระหว่างตำแหน่งที่ 2 กับ 3 ผู้เล่นตำแหน่งที่ 3 เคลื่อนที่เข้ามาระหว่างตำแหน่งที่ 3 กับที่ 2 รับลูกส่งไปยังตำแหน่งที่ 3 ผู้เล่นตำแหน่งที่ 3 เคลื่อนที่กลับมายังที่เดิมอยู่ในท่าเตรียมพร้อม แบบฝึกที่ 6 การรองบอลของทุกตำแหน่ง จากการรุกในตำแหน่งที่ 2 ผู้ฝึกให้สัญญาณแล้วโยนตบลูกบอลไปยังผู้เล่นทุกตำแหน่ง ผู้เล่นทุกตำแหน่งเคลื่อนที่เข้ามายังตำแหน่งที่รับผิดชอบ รับส่งลูกไปยังตำแหน่งที่ 3 ผิดชอบแล้วเข้าครับ รับลูกส่งไปยังตำแหน่งที่ 3